ลด1ต่อไปลด2ตำแหน่งนี้ไม่พอติดใส่โอเคต่อไปลด3ไม่พอค่ะเดินหน้าหัก หักก่อนค่ะ หักแล้วใส่เพื่อนของ3ต่อไปลด4ลด5ลด6ลด7ลด8ลด9โอเคได้เท่าไหร่คะหนูเขียนลงเลยนะรอบที่1ดูลูกคิดตัวเองแล้วก็เขียนตัวเลขลงไปเลย6ไล่ไปเลยค่ะ5โอเคต่อไปรอบที่2ตำแหน่งนี้นะคะ ลด1ลด2ลด3ลด4ลด5